สวัสดีค่ะ วันนี้ครอบครัวเราคุณพ่อคุณแม่น้องพลอยน้องพันธุ์นะคะ เดินทางจะไปเที่ยวทางเชียงราย แต่ว่าผ่านนครสวรรค์เนาะคุณแม่เห็น ต้นแม่น้ำ Chaophraya ก็เลยให้คุณพ่อพาแวะมานิดนึงนะ ตรงนี้ก็เลยเป็นต้นแม่น้ำ Chaophraya นะ The Origin of the Chaophraya River นะคะ เป็นต้นกำเนิดของแม่น้ำ Chaophraya เนาะพาเด็กๆมาเรียนรู้กันนะคะ ต้นกำเนิดของแม่น้ำ Chaophraya ก็จะมีแม่น้ำปิงวังยมน่านเข้ามารวมกันนะคะ แล้วก็ข้างหลังคุณพ่อก็จะเป็นแม่น้ำ Chaophraya เนาะเดี๋ยวเราไปเที่ยวกันนะคะ ไปเลยค่ะ
เฮ้ยมีย่าด้วย มีย่าด้วย
นี่สองฝั่งแล้วก็รวมกันเป็นแม่น้ำ Chaophraya เลยนะคะ
ฝั่งไหนกับฝั่งไหน ฝั่งนี้
นี่ฝั่งนี้กับฝั่งนี้
เดินมาเที่ยวถ่ายวิว สวยๆครับ พอดอยู่ไหนครับ ไปไหนแล้วเนี่ย
เพราะว่าสุดท้ายไปเถอะ แต่ไม่มีคนเลย
โอ้สูงจังเลย สวยไหมครับพอช โอ้ตรงนี้ลมเย็นเนาะ อ่ะดูนี้
เข้าไป ก็เจอคนด้วย
พาสาร พอเดี๋ยวพ่อลองไปดูด้านหลังก่อน อ่ะอันนี้ด้านหลังสิ ด้านหน้าด้านหน้า ไปถ่ายด้านหน้าสิ
ด้านหลังหน่อยได้
ใช่
สไลด์ได้เปล่า
สไลเดอร์เหรอลูกเดี๋ยวตกลงไปเลยนะลงแม่น้ำเลยล่ะ ไม่สไลเดอร์นะลูก
ชอบอ่ะ
<laughs>
ที่ตรงน้ำ
นี่มันสไลเดอร์เดี๋ยวอันตราย ครับ
อันตรายอ่ะ
ใช่ครับ พอสไลเดอร์เสร็จเนี่ยนะจะไปลงข้างล่างเลยลงแล้วตกแม่น้ำเลยเนี่ย
ตรงแม่น้ำ ตรงไม่ใช่ตรงไม่ตรงแม่น้ำมันมีหญ้าข้างหลัง
อ๋อมีญาติ
มีหญ้าตรงหลัง
วิ่งเล่นเลย ตรงนี้นะครับมีลิฟต์ขึ้นลงด้วยครับ บทสวดบูชาเจ้าแม่กวนอิมครับ พาสาน อาคารสัญลักษณ์ต้นแม่น้ำ Chaophraya The Origin of Chaophraya River ตรงนี้ป้ายเขียนว่าอะไรครับ ห้องนิทรรศการ แล้วก็ไปห้องน้ำได้ด้วยครับ ไปดูกัน อ๋อ เดินมาจากข้างหน้า
แล้วข้างหลังมันมี
นี่ข้าวอันนี้ก็ทางด้านหลัง เขาบอกว่าเป็นห้องนิทรรศการครับ เดี๋ยวเข้าไปดูสิ
ห้องรับมาเรียกว่าทำไมไม่มี
องค์เจ้าแม่กวนอิมสามปาง ปางทรงถือสร้อยประคำ ปัดเป่าป้องกันอันตรายฟ้าฝน ปางประทานพร ดลบันดาลให้เจริญงอกงามไพบูลย์พูนผล ปางทรงถือคทาอยู่อี บันดาลความสำเร็จ ผาสุก หุ่นจำลองอุทยานวัฒนธรรม ต้นแม่น้ำเจ้าพระยา กดปุ่ม โอ้ สวยจังเลย
นครสวรรค์ เดิมทีมีชื่อว่าเมืองพระบาท เมืองโบราณในสมัยสุโขทัยตั้งอยู่บนฝั่งแม่น้ำยม เป็นเมืองหน้าด่านในศึกสงครามทุกสมัย ทิศใต้คือเมืองจำปา และทิศตะวันตกคือเมืองไทยนคร
ฮอตลงมาลูก
ปีที่
แม่น้ำกวงเป็นแม่น้ำที่สั้นที่สุดใน
เมื่อ
แม่น้ำ Chaophraya จึงเกิดจากต้นน้ำมาจากเทือกเขาแม่น้ำในเขตอำเภอพาน จังหวัดเชียงราย ไหลผ่านอำเภอแจ้ห่ม อำเภอเกาะคา จังหวัดลำปาง ผ่านเขื่อนกิ่วลม และไหลไปทางทิศตะวันตกเฉียงใต้ เข้าหาแม่น้ำปิง แล้วไหลไปสมทบกับแม่น้ำปิง
Nakhon Sawan
ทางฝั่งซ้ายเหนือ บ้านปากวังอำเภอเกาะคา
เป็นทาง
จังหวัดลำปาง
จนเป็นต้นกำเนิดแม่น้ำ Chaophraya ในที่สุด
ห้องน้ำไป ห้องน้ำชายอยู่ฝั่งขวา ห้องน้ำหญิงอยู่ฝั่งซ้าย กดครับ
จิบแต่
Nakhon Sawan was an ancient city in the Sukhothai Kingdom. It was called Mueang Prabang, located near the riverbank, and served as an outpost in every battle of all ages. It has all four cities.
เวลาไป
พาสารในอนาคต
ทิศเหนือคือเมืองไทย ทิศตะวันตกคือเมืองไพศาล ทิศใต้คือเมืองจำปา
ทัศนียภาพภายนอก
คือเมืองดาว จากเมืองเปลี่ยนชื่อเป็นเมือง เนื่องจากใช้และเป็นสถานเจ้าเมือง
ระวังหล่นนะลูกโอ้ย พ่อเดินยังลื่นเลย อะไรเนี่ย ไป เดี๋ยวตกนะระวังตกบันไดนะลูก เดินดีๆเดินดีๆ เท่าที่ดูณปราสาทแห่งนี้กำลังทำและปรับปรุงให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญของไทยเรา ดังนั้นคุณพ่อขอเชิญทุกท่าน ถ้ามีโอกาสก็ให้เข้ามา Check In เที่ยวชมบรรยากาศสถานที่แห่งนี้ มาดูต้นกำเนิดของแม่น้ำ Chaophraya กันครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับช่องน้องพรน้องพันธ์ ให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
ทำไมมันหนักแก่ ดูเพื่อน พวกเขาจะใส่ยางเนี่ย